สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ topic วันนี้คือ เขาจะทำยังไงต่อไป มีไพ่ให้เลือก 3 กองนะคะ หรือว่าจะเลือกจากสีคริสตัลที่ชอบก็ได้ ขอบคุณสำหรับใครที่ติดตามแล้วนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ติดตามฝากด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับใครที่เลือกคริสตัลสีนี้นะคะ หรือว่าเลือกไพ่กองที่ 1 นะคะ มาดูกันค่ะว่าเขาจะทำยังไงต่อไป เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าได้ไพ่อะไรบ้าง Page of Cups นะคะ Six of Cups The Moon Justice Justice Judgment แล้วก็ Two of Swords อันนี้ Passion กับ Honeymoon เดี๋ยวขอขยับไปทางนี้นิดนึง ต่อกันอย่างนี้น่าจะได้เนาะ โอเคค่ะ <laughs> เรามีความรู้สึกเหมือนกับว่ามีเป็นการกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ น่าจะได้ฟีลเหมือนไม่เชิงเป็นแฟนเก่าหรืออาจจะแบบเป็นคนที่คบอยู่ตอนนี้แล้วก็มีเหตุการณ์อะไรบางอย่างก็ได้ค่ะ ที่แบบระอุอยู่เนาะ <laughs> ระอุปะทุอยู่แล้วก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง มันให้ความรู้สึกว่าใจเขารู้สึกแบบนั้นน่ะ คือเหมือนแบบ เรารู้สึกว่าเหมือนเขาทำอะไรบางอย่างให้คุณไม่เชื่อมั่น ไม่แน่ใจหรือกังวลใจหรือมันอาจจะเป็นความคลุมเครืออะไรสักอย่างหรือเป็นปัญหาอะไรสักอย่างที่มันแบบ มันไม่ได้มีคำตอบที่ฟันธงชัดเจนนะคะไม่ได้แบบ ชี้เป็นชี้ตายหรือว่าแบบเป็นเรื่องที่แบบ หนักหนามากแต่ว่ามันก็มีผลกระทบกับความสัมพันธ์ณตอนนี้อยู่พอสมควรเลย สิ่งที่คุณไม่รู้ที่คุณกังวลใจอะค่ะจริงๆแล้วอะ ไม่ว่าปัญหานั้นมันจะคืออะไรนะแต่ ที่ดูจากไพ่อะคือยังไงก็มีโอกาสสูงมากๆเลยว่าจะต้อง ได้กลับมาเคลียร์กันได้กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าแบบ ใจเขาแบบไม่ปล่อยคุณออกไปเลยอะปล่อยออกไปไม่ได้เลยด้วยซ้ำจริงๆต้องพูดอย่างนี้เลยนะ ไม่อยากใช้คำว่าหลงเนาะแต่อยากให้ มันเป็นความรู้สึกของคนคนหนึ่งที่แคร์คนหนึ่งมากพอจนไม่อยากเสียเขาไปเรากันเราให้ความรู้สึกครั้งนี้อย่าเพิ่งแย้งว่าแบบ ถ้าไม่อยากเสียไปแล้วทำไมทำแบบนี้นะ <laughs> เพราะว่าบางทีอะค่ะมุมมองมันมองจากคนละมุมสิ่งที่เขาอาจจะทำผิดกับคุณน่ะเขาอาจจะรู้สึกว่าแบบ อาจจะไม่ได้ตั้งใจหรืออาจจะคิดน้อยไปหรือว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่ค่ะแต่เท่าที่ดูจาก energy ไพ่อะ มันไม่ได้มาจากคนที่แบบวางแผนอะไรไว้แบบดิบดีเลยว่านี่แหละฉันจะต้องทำแบบนี้หรือว่า คือตั้งใจที่จะทำให้อีกคนนึงเสียใจอ่ะไม่ใช่เขาไม่ได้รู้สึกแบบนั้นแต่ทีเนี้ยเขาก็พอเข้าใจได้เหมือนกันนะว่าทำไมคุณมองเข้ามาแล้วถึงโกรธถึงไม่พอใจถึงรู้สึกไม่ดีค่ะเขารับรู้ถึงความรู้สึกนั้นเหมือนกันแล้วก็กังวลใจแล้วก็กลัวเหมือนกันนะว่าแบบ ไอ้ที่เขาเป็นไอ้ที่เขาทำอะค่ะมันจะกระทบร้ายแรงแค่ไหน มันจะส่งผลทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยสั่นคลอนไปหรือเปล่าแล้วก็ คุณจะยัง เชื่อมั่นในตัวเขาอยู่ไหมคุณจะยังรักเขาอยู่ไหมว่างั้นเถอะเนาะ เขายังดูแบบ <laughs> ดูอ้อนอะดูว้าวอนดูขอร้องยังไงไม่รู้แบบได้โปรดแบบกลับมาเถอะแบบ ทั้งใจเขาไม่มีใครเลยจริงๆนะ ขอมีรู้สึกเหมือนได้ยินมีคนบอกแย้งไม่จริงอะ <laughs> รู้สึกเหมือนมีคนบอกแย้งไม่จริงอะเห็นไปเจาะไปแจไปนู่นไปนี่ไปนั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราไม่อยากให้ท้ายเนาะไม่อยากให้ความรู้สึกว่าแบบสิ่งที่เขาทำอยู่มันโอเคแล้วมันใช่มันถูกต้องนะคะเพียงแต่ว่าบางที ในภาพรวมในความรู้สึกเขาอะค่ะยังไงคุณก็เป็นที่หนึ่ง ถึงเขาจะเป็นคนยังไงก็ช่างนะทำผิดยังไงแบบไหนก็ไม่รู้แหละแต่ว่า ในใจเขาเนี่ยคือ ถ้าจะต้องทิ้งอะไรถ้าจะต้องเปลี่ยนอะไรหรือจะต้องทำอะไรเพื่อที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตอะเขาจะทำ เขาน่าจะอยู่ไม่ไหวอะถ้าไม่มีคุณอยู่กับเขาอะแล้วเขาก็รู้ด้วยนะว่าเขาต้องทำอะไรบางอย่างให้มันถูกต้องอะเพื่อที่จะ คลายความสงสัยให้กับคุณก็ดีหรือว่าแบบทำผิดกับคุณคือเหมือนแบบก็ต้องชดเชยใช่ไหมต้องชดเชยต้องชดใช้ <laughs> ต้องชดเชยต้องชดใช้ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่อะค่ะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อที่จะให้ได้คุณกลับมา คือ นึกถึงเพลงอะไรนะ คุกเข่าเลยอะใช่ไหมฉันขอร้องอ้อนวอนให้เธอกลับมาอะไรประมาณนี้เลยได้อารมณ์ได้ feel นั้นมันเป็น feel ของคนที่แบบ คลั่งไคล้เนาะคลั่งในความรัก เราว่าแบบในใจในหัวเขานะเขาไปเจอใครที่ไหน ก็ไม่มีทางเจอคนที่ดีได้เท่าคุณอะ ให้ไปทำอะไรมาก็ตามแต่ ยังไงคืออารมณ์เหมือนแบบยังไงก็ต้องกลับบ้านอะคือคุณเป็นบ้านของเขาเป็นที่พักพิงในใจยังไงก็ต้องกลับยังไงก็ต้องอยู่กับคนคนนี้ ยังไงก็ขออยากอยู่กับคนนี้อยู่ดีนะคะแล้วก็แบบ มันมีความ <laughs> มันมีความ passion มากๆเลย ในความรู้สึกเขาที่มีให้กับคุณนะคะแบบ มันให้ความรู้สึกเหมือนคนที่ เข้าไปอยู่ในใจอะค่ะเข้าไปเป็นคนที่มีความหมาย แบบ เรารู้สึกว่าการทำร้ายคุณโดยตรงอะไม่มีทางแต่ถ้ามันจะเผลอไปหลุดไปหรืออะไรไปแล้วทำให้คุณ ไม่สบายใจอะมันน่าจะมีมันน่าจะกระเด็นไปแน่นอนแต่แบบ สายตาเขานี่นะคือ ยังไงก็ ยังคง ให้คุณเป็นที่หนึ่งให้คุณเป็นคนสำคัญ แล้วก็รู้สึกเลยว่าแบบอยากมีคุณอยู่ในชีวิตยาวๆเลยไม่ได้อยากมีแค่ตอนนี้นะคะไม่ได้อยากเอาเข้ามาเพราะว่าไปหาใครใหม่ไม่ได้แล้วนะ แล้วก็ ไม่ได้มองว่า ความรักที่คุณมีให้กับเขาว่าเป็นของเล่นเป็นคน แก้ขัดแก้เหงาหรือเป็นคนชั่วคราวไม่ใช่นะคะเขามองไกลกว่านั้น เขาอาจจะไม่ได้แสดง อะไรตรงเนี้ยชัดเจนเท่าไหร่หรือว่า อาจจะ ไม่ได้บอกให้คุณรู้มากมายนักอะค่ะ หรือถ้าทำผิดแล้วบอกแล้วคุณอาจจะไม่เชื่อเขาแล้วก็ได้เนาะ แต่ว่าในส่วนลึกของใจเขาอะคือเขาอยาก ให้คุณเป็นความสัมพันธ์ระยะยาวกับเขาอะค่ะ อยากให้คุณอยู่กับเขาอะให้นานที่สุดเลย เท่าที่เขาจะทำได้นะคะ แล้วก็ถ้าเคยทำผิดพลาดอะไรมา ก็หวังไว้ว่าคุณอาจจะ ให้อภัยเขาได้ในสักวันหนึ่ง ให้โอกาสเขาได้กลับตัวได้แบบ ทำตัวใหม่หรือแบบพยายามที่จะประคองความรักนี้ไปให้ได้ดีมากขึ้น แล้วก็ท้ายที่สุดก็คือทำให้คุณมีความสุขอะค่ะ เขาก็ไม่ได้มีความสุขนักหรอกเวลาแบบเห็นคุณทุกข์ใจไม่สบายใจอะ แต่ว่าไม่ว่าจะด้วยเงื่อนไขอะไรก็ช่างที่แบบเขาหลุดไปกระเด็นไปหรือเผลอไปหรือจะอะไรไปก็ตามแต่ที่เขา ทำให้คุณไม่สบายใจอะค่ะ เขาก็เสียใจจริงๆ แล้วก็อยากให้ทำให้มันถูกต้อง อยากเห็นคุณยิ้มมีความสุขเหมือนเดิม แล้วก็เลือกเขาเหมือนเดิมอยู่กับเขาเหมือนเดิม ไม่อยากให้คุณไปเลือกใครนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สุขกายสุขใจนะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับใครที่เลือกคริสตัลสีนี้นะคะ หรือว่าเลือกไพ่กองที่2นะคะ มาฟังกันค่ะว่าเขาจะทำยังไงต่อไป <laughs> action มาไวมากเลย มาไวจริงๆ โอเค เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าได้ไพ่อะไรบ้างเนาะ อ๋อ โอเค The Fool นะคะ Queen of Pentacles Page of Cups สุดที่รัก Death นะคะ Temperance แล้วก็ Chariot โอเค อันนี้ล่ะ This could be the one Love yourself first โอเค เดี๋ยวขอแตะตรงนี้นิดๆแล้วกันเนาะ จากไพ่ใบนี้นะคะ Love yourself first จะบอกว่า ทำไมเราได้ฟีลเราคิดว่า ขอให้คุณมองความรักครั้งนี้ ด้วยความสนุกด้วยความสุข ไม่ได้แปลว่าให้ไปล้อเล่นกับใจใครนะแบบเวลาแบบด้วยความสนุกอะไรเงี้ยค่ะไม่ได้แปลว่าจะไปปั่นหัวใครหรืออะไรใครในแง่ไม่ดีเนาะแต่หมายถึงว่า รักด้วยความสนุกก็คือ รักด้วยหัวใจที่เบิกบานนะคะรักด้วยใจที่ไม่ได้แบบเป็นทุกข์กดดันคาดคั้นอะไรประมาณนี้ค่ะขอให้ คุณมีใจแบบนั้นนะแต่เราคิดว่า เดี๋ยวอะไรหลายๆอย่างอะค่ะมันจะคลี่คลายคำตอบแล้วเดี๋ยวมันจะกลับมาที่ตัวคุณอีกครั้งหนึ่ง แต่เริ่มต้นเอาไว้ก่อนเนาะถ้าเริ่มต้นจากตัวเราได้ก่อนก็ดีใช่ไหมคะเริ่มต้นจากตัวคุณก่อนเลย รักแล้วก็ดูแลตัวเองดีๆแล้วก็รักครั้งนี้ให้มีความสุขให้มีความสุขสนุกมากที่สุดเลยนะคะ เดี๋ยวเขาจะ พลิกพลังงานไปตรงไปแมทช์กับคุณเอง ทีนี้กลับมาที่เขาต่อเนาะ เขาจะทำยังไงต่อไปเราคิดว่ามันมีเหมือนแบบ มันมี energy ที่ มีบางส่วนที่นิ่งแล้วก็มีบางส่วนที่แบบ เหมือนเดาไม่ได้พอสมควรถ้าคุณจะสงสัยในตัว คนคนนี้เราก็จะไม่แปลกใจแต่ เราขอให้คุณรู้เอาไว้ว่า ในความรักครั้งนี้ค่ะคือ ตัวเขาเองอ่ะเขาก็ใช้เวลาค้นหาคำตอบกับความรักพอสมควรเดี๋ยวไพ่มันจะบอกว่าทำไมเราถึงพูดคำประมาณนี้เนาะว่า เขากำลังค้นหาสิ่งที่เขาต้องการอยู่พอสมควรแล้วก็ ที่น่าดีใจมากกว่านั้นก็คือเขา อยากค้นหากับคุณเนาะแล้วเขาก็แน่ใจว่า มันจะสามารถพัฒนามีอะไรไปต่อ ได้มากกว่านี้ค่ะแต่เหมือนแบบ ใจคนนี้เขาจะเบาๆนิดนึงเนาะใจเบาๆในที่นี้คือแบบ เหมือนคนที่เตรียมใจเอาไว้พอสมควรนะคะน่าจะผิดหวังมาพอสมควรเลยก็เลยแบบ อาจจะดูเหมือน คือถ้าไปแท็บได้ความรู้สึกเขามากๆมันจะเหมือนคนที่แบบ มาไม่เต็มร้อยอะแต่ไม่ใช่เขาไม่เต็มร้อยไม่เต็มที่นะคะคือเขาก็ ทำเท่าที่ความสามารถที่เขามีณตอนนั้นนะคะความสามารถที่จะรักใครสักคนณตอนนั้นนะคะ ก็มันจะไปบวกลบนิดหน่อยกับปมของเขาที่เขาเจ็บมาก่อนหรือแบบโดนทำร้ายมาก่อนเนาะทีนี้ อ่ะ ที่เกริ่นไปตอนแรกว่าแบบ เหมือนน่าจะปิดใจมาพอสมควรแล้วพอมาเริ่มเปิดใจเนี่ย ก็ เขาเรียกอะไรอะมันก็มีหวั่นๆบ้างเนาะ แล้วว่าอันเนี้ยมันอาจจะทำให้แบบส่งสัญญาณอะไรบางอย่างที่คุณอาจจะแบบสงสัยอยู่บ้างว่าเอ๊ะ เหมือนดูเขาแปลกๆไหมอะไรประมาณนี้ ที่แปลกๆก็เป็นเพราะว่าที่ผ่านมาค่ะความรักเขาไม่ค่อยได้เจอเรื่องที่ดีเท่าไหร่แล้วพอเจอคุณอีกครั้งอ่ะคุณให้ความรู้สึกอะไรบางอย่างจนเขากล้าที่จะเปิดใจขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ น่าจะประทับใจในตัวคุณพอสมควรเลยเพราะว่า ไม่ใช่แค่เขาอยากลองเปิดใจนะแต่กลับกลายเป็นว่าพอรู้จักไป สักพักหนึ่งสักระยะหนึ่งอ่ะกลับกลายเป็นว่าเขารักคุณมากขึ้นทุกทีทุกที แล้วก็ ใจที่เคยหวั่นไหว แต่ก่อนนะคะที่เคยวอกแวกที่เคยจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเริ่มเซ็ตตัวเริ่มมั่นคงมากขึ้นเริ่มเห็นค่าเห็นความสำคัญนะคะพูดอย่างนี้อย่าเพิ่งน้อยใจไปนะว่าแบบแต่ก่อนไม่เคยเห็นค่าหรอไม่ใช่นะคะเพียงแต่ว่าบางทีคนที่เขามีปมอะไรบางอย่างอ่ะมันจะต้องใช้เวลาแบบให้เขาเซตตัวนิดนึงเนาะกว่าเขาจะกลับมาแบบ เป็นคนที่สามารถรักใครโดยที่ไม่ปนความเจ็บปวดเข้าไปในนั้นได้อะค่ะ สำหรับเขาใช้เวลาพอสมควรเลยแต่เราเชื่อว่าเพราะความรักที่คุณมีให้กับเขาค่ะสิ่งที่ดีๆที่มอบให้กันแบบตลอดมาสม่ำเสมอเนี่ยมันทำให้เขาเชื่อมั่นเชื่อใจมีความสุขที่จะอยู่กับคุณจนเขายอมที่จะแบบโอเค อดีตอะไรก็ตามแต่หรือว่าที่เขาอาจจะแบบ ดูเหมือน ไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางหรือแบบ ดูเหมือน ยังไงอะ ดูเหมือนไม่ค่อยคอมมิตเมนต์หรืออะไรก็ตามเนี่ย เดี๋ยวเขาจะไปจัดการกับเรื่องตรงนั้น พอความสุขที่เขาได้จากคุณเต็มที่แล้วเนี่ยเขาจะไปจัดการกับ สิ่งเล็กๆน้อยๆที่มันเคยกวนใจเขาอะค่ะหรือว่าพฤติกรรมอะไรที่ไม่ดีความไม่น่ารักอะไรบางอย่างที่มันตามมากับปมอะ เพื่อที่จะ รักษาสมดุลอันนี้ไว้ เหมือนเขารู้ตัวแล้วล่ะว่าแบบ คนนี้คือคนที่ใช่คือคนที่มีความหมายคือคนที่สำคัญสำหรับเขาจริงๆตอนช่วงที่เขาเยียวยาตัวเองหรือว่าไปจัดการกับเรื่องอะไรไม่ดีอะค่ะมันอาจจะแบบ คุณกับเขาอาจจะต้องมีอะไรบางอย่างที่ต้องไปเคลียร์กันหรือเขาอาจจะต้องไปเคลียร์กับคนอื่น ไปเคลียร์กับคนอื่นเดี๋ยวเพิ่งตกใจนะแบบอ้าวมีคนที่ชอบที่รักแล้วไม่ใช่นะคะแต่อาจจะแบบ ยังไงอะ ไปจัดการตัวเองมาให้เรียบร้อยว่างั้นเถอะคือทุกเรื่องทุกอย่างอะค่ะอย่าเพิ่งตกใจว่าแบบ เขามีคนของเขาอยู่แล้วอะไรอย่างนี้นะคะไม่ใช่นะแต่แบบ อะไรก็ตามแต่ค่ะจะแบบ ไอ้นิสัยอะไรอะ ยกตัวอย่างเนาะอาจจะแบบ friendly ชอบเตาะชอบอะไรอย่างเงี้ยก็ทำไม่ได้แล้วใช่ไหมเพราะว่าถ้าจะจริงจังอะไรกับใครสักคนเนี่ยจะไปแอลใครจะไปอะไรกับใครก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะเพราะว่า จะจริงจังแล้วอะเนาะมันไม่ได้อยู่ในโหมดที่แบบโสดแล้วจีบไปเรื่อยอะค่ะไม่มีใครอยากอยู่กับความรู้สึกตรงนั้นยาวนานเนาะมันอาจจะสนุกพักนึงแต่ว่าท้ายที่สุดอะค่ะ เราก็อยากจะจริงจังกับใครสักคนหรือว่าอยากมีคนที่เป็นคนของเราจริงๆเขาก็รู้สึกแบบนั้นกับคุณเหมือนกันแต่อาจจะต้องให้เวลากับเขาหน่อยในการจัดการ กับเรื่องราวอะไรอย่างเหล่านี้ค่ะแต่ว่าให้รู้เอาไว้เลยว่าไม่ว่าจะเงื่อนไขจะคืออะไรก็ตาม ที่จะทำให้มีคุณ อยู่ในชีวิตเขาอะค่ะเขาพร้อมที่จะทำเขาพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองทุกสิ่งทุกอย่างเลยพร้อมที่จะไปหาคุณพร้อมที่จะ ดูแลคุณพร้อมที่จะเป็นคนที่ดีพอสำหรับคุณนะคะเขาก็หวังไว้ว่าเขาก็จะทำเต็มที่ที่สุดเลยเพื่อที่จะ มีคุณอยู่ในหัวใจเนาะมีคุณมีกันและกันอ่ะ มีกันและกันเขาอยากไปหานะ มีความรู้สึกถ้าไม่ได้เจอกันเนี่ยแลเขาอยากไปหาแลเหมือนแบบ คิดถึงอะค่ะแบบ อยากเจอไวๆอยากพบอยากเจออยากอยู่ด้วยนะคะ อาจจะต้อง เป็นกำลังใจให้เขานิดนึงเนาะให้เขาไปจัดการตัวเองอ่ะนี่แหละเราถึงบอกว่าเราก็อยู่สวยๆอยู่เฉยๆของเราไว้นะคะไม่ต้องเดือดร้อนอะไรไม่ต้องสงสัยไม่ต้องกรีดร้องว่าอะไรนะ เธอมีเรื่องค้างคาต้องไปจัดการเหรอคือใครคืออะไรไม่ต้องไปวุ่นวายนะคะปล่อยเขาให้ไปเคลียร์ตัวเข้ามาเราอยู่ของเราเฉยๆถ้าเขาจะเลือกเรา เขาจะทำเพื่อเราเองค่ะไม่ต้องบังคับกันไม่ต้องกรีดร้องให้เขาไปทำนะคะเดี๋ยวเขาทำให้เราเองนะคะเชื่อใจ ในความรักได้เลยเชื่อใจและศรัทธาในสิ่งดีงามได้เลยแล้วก็ดูแลตัวเองให้เต็มที่เลยค่ะใช้ชีวิตให้มีความสุขแล้วก็รักให้สนุกให้มีความสุขนะคะเป็นกำลังใจให้นะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะรับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะหวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสุขกายสุขใจนะบาย สวัสดีค่ะสำหรับใครที่เลือก คริสตัลสีนี้นะคะหรือว่าเลือกกองที่3นะ มาฟังกันค่ะว่าเขาจะทำยังไงต่อไป Tower นะคะ King of Cups Devil นะ โอ้ Queen of Cups soulmate ขึ้น โอเค Passion แล้วก็ Retreat เหมือนอยากได้อีกสักใบเลย มันออกมาสองใบอะ สองใบก็ได้เนาะ สองใบ สองใบ โอเค ดูเหมือนว่าจะมีเหตุการณ์อะไร บางอย่างเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขานะคะ แต่เราเชื่อว่า ไอเหตุการณ์เนี้ยมันจะทำให้ ความรักของคุณกับเขาดีขึ้น ไพ่ soulmate ขึ้นนะคะ เป็น King of Cups กับ Queen of Cups ฉะนั้น เราได้ความรู้สึกว่ายังไงก็ ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรด้วยกันนะตอนนี้ค่ะ เดี๋ยวกลับไปเคลียร์กันได้อยู่ดี เดี๋ยวกลับไปจัดการเรื่องราวอะไรบางอย่างได้อยู่ดี มันอาจจะมีบ้างอะเนาะ ที่ เรากำลังมองอยู่ว่า มันดูปัญหามันก็ดูว่ามันไม่ได้เป็น เรื่องราวอะไรใหญ่โตเนาะ แต่ มันเหมือนคนที่ ยังไงอะ สนุก เราได้ความรู้สึกเหมือนเด็กที่เล่นสนุกอะค่ะ เล่นสนุกอยู่แล้วแบบผู้ปกครองนี่แบบโอเคได้เวลาพักแล้วอะไรเงี้ย เด็กก็จะรู้สึกไม่อยากพักเลยอะไรอย่างเงี้ย มันมีอะไรบางอย่างที่แบบ ที่ฝั่งหนึ่งติดอยู่อะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ไอ้สิ่งที่เขาติดอยู่เนี่ย เขาต้องเลิกนะ อ่ะ อ๋อ โอเค สิ่งที่เขาจำเป็นต้องเลิกอะไรบางอย่างที่เขาติดอยู่ตอนนี้ บางคนอาจจะติดเกมใช่ไหม <laughs> อาจจะแบบว่าไม่ได้เลิกขาดนะคะ แต่แบบอาจจะแบบเล่นน้อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ย จะได้มีเวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้นนะคะ หรืออาจจะแบบ ติดแอลกอฮอล์หรือติดอะไรอย่างเงี้ย อาจจะแบบเบานิดนึง เบาได้เบาอะไรเงี้ยค่ะ แบบจะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเพื่อที่จะ ประคองความรักครั้งนี้ต่อไปให้ได้ แล้วก็จะต้องใช้ ความหนักแน่นเนาะ สิ่งที่จะต้องเปลี่ยนแปลงเนี้ย ต้องใช้ความหนักแน่น แล้วก็ต้องใช้ความ เข้มแข็งในใจมากๆเลย แล้วก็ต้องมีทีม support ที่ดีนะคะ จะต้องมีทีม support ที่ดี ต้องช่วยเขานิดนึง คือเขาจะพยายามแหละ เพื่อที่จะแบบ จัดการกับไอ้เจ้าปัญหาที่มันค้างคาใจหรือว่ามันเริ่มส่อเขาว่าแบบ สิ่งที่เขาเป็นอยู่หรืออะไรที่เขาติดอยู่เนี่ย มันทำให้อีกคนนึงไม่สบายใจแล้วนะ มันทำให้อีกคนนึงเนี่ยไม่โอเคละ แล้วก็จำเป็นมากๆเลยที่จะต้องแก้ไขที่จะต้องเปลี่ยนแปลง เพื่อที่จะ ให้ประคองความรัก ครั้งนี้ ต่อไปให้ได้ อาจจะต้องให้เวลาเขา สักหน่อยนึงนะคะ ในการจัดการเพราะว่า สิ่งที่เราทำเป็นระยะเวลายาวนานนะคะ สิ่งที่เราเคยชินอะ ยากเหมือนกันนะ ที่จะแบบ แบบตัดชึบแล้วแบบเลิกได้แบบเปลี่ยนแปลงได้เลยอะพลิกแบบ พลิกคนคนนึงที่เคย ติดกับอะไรบางอย่างภายใน1วัน1เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางอย่างอาจจะต้องใช้เวลามากน้อยแล้วแต่นะคะ ทีนี้ แต่เจตนาเขาอะเขาตั้งใจดีนะ ตั้งใจ คือเขารู้แหละว่าสิ่งที่เขาเป็นอยู่มันไม่ดี แล้วก็เขาจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อที่จะรักษาประคองความรักนี้ไว้ได้ แต่ว่า อย่างที่บอกว่า ต้องใช้เวลากับมันพอสมควรเลย แล้วก็ เราว่าเขาก็หนักแน่นที่จะเปลี่ยนแปลงนะ แต่ว่า ยังไงอะคนเคยชิน คนเคยทำอะทำสิ่งเนี้ยเหมือนตามใจกับอะไรบางอย่างเป็นระยะเวลานานมากอะ แต่พอต้องทำเพื่ออีกคนนึงเนี่ย บางทีมันแบบ ยากเหมือนกันนะ คือบางทีแบบมันอดไม่ได้แล้วกลับไปอยู่กับตรงนั้นเหมือนเดิมอย่างเงี้ย คือไม่ใช่ไม่รักนะ อย่าเพิ่งน้อยใจว่าแบบเขาทำได้แป๊บนึงเขากลับไปทำตัวไม่ดีแล้วเงี้ยค่ะ อย่าเพิ่งน้อยใจ อยู่ข้างๆเป็นกำลังใจก่อนเนาะ เพราะว่าเขาก็ตั้งใจพอสมควรเลยที่จะแบบลงมือทำเริ่มต้นใหม่ทำให้อะไรบางอย่างดีขึ้นนะคะ แต่เขาจะทำไม่ได้เลยนะ ถ้าเขาขาด ทีม support ที่ดี แล้วก็แบบ เราว่าด้วยเรื่องเงื่อนไขของเวลานี่แหละ บางทีมันจะทำให้แบบบางคนน้อยใจแบบ เมื่อไหร่จะจบสักทีแบบเนี้ยแบบเหมือนพยายามจะเลิก เหมือนพยายามจะดีขึ้นก็กลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกแล้วอะไรเงี้ย กลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกแล้วเงี้ย มันเหมือนมันจะต้องวางเงื่อนไขไว้ ทั้งสองคนเหมือนกัน แต่อย่างน้อยอะเขาว่าตั้งใจดี แต่คืออาจจะต้องมองว่าแบบ ยังไงอะ แค่ไหนที่เราไหวเหมือนกันอะเราก็ต้องดูใจตัวเองเหมือนกันว่าแบบ ท้ายที่สุดถ้าสิ่งนี้มันเป็นปัญหาจริงๆอะเราให้เขาได้กี่ครั้งกี่ครั้งที่เราไหว แล้วก็ไอความพลาดพลั้งเผลอไปอะมันสุด จะบอกว่าสุดวิสัยก็พูดยาก เพราะบางอย่างเหมือน เหมือนยังไงอะเหมือนติดเกมอย่างเงี้ยคือ <laughs> มันก็ไม่ได้เดือดร้อนใครใช่ไหมเพียงแต่ว่ามันทำให้แบบเราไม่ค่อยได้มีเวลาอยู่ด้วยกัน แต่บางทีเหมือนแบบ เขาเล่นมานานอะเนาะเคยเล่นตลอดเราก็จะอยากเล่นอะไรเงี้ยเราก็อาจจะอึดอัดแต่เราอาจจะต้องวางเงื่อนไขกันนะคะมันอาจจะไม่ต้องแบบเด็ดขาดแบบต้องเลิกต้องขาดต้องเลิกให้ได้เดือนนี้ต้องเลิกให้ได้เดี๋ยวนี้อะไรเงี้ยค่ะอะไรที่มันแบบ ขึงขังแบบแข็งแบบแน่นขนาดนั้นนะมันก็จะแตกหักเนาะแต่ถ้าเราแบบยืดหยุ่นสักนิดนึงแล้วก็ลองดูว่าแบบไอ้ที่เขาเป็นอะมันค่อยๆดีขึ้นไหม มันมีหนทางที่จะแก้ไขไปด้วยกันได้ไหมความตั้งใจที่เขาทำอะดีขึ้นไหมหรือแบบ หรือก็เลาะแหละเลาะแหละเราก็ไม่ทำสักทีหรือแบบมันก็เริ่มเห็นพัฒนาดีขึ้นดีขึ้นแล้วนะคอยดูเป็นจังหวะจังหวะไปอะค่ะว่า เขามีพัฒนาการเป็นยังไงบ้างแล้วก็กลับมาดูตัวเราเหมือนกันว่า เราอยู่ในจังหวะที่ไหวไหมคือท้ายที่สุดอะตัวตนของเขาที่เขาเป็นนะคะ มันทำร้ายเราหรือเปล่าถ้าทำร้ายอาจจะต้องมาคิดทบทวนกันใหม่ว่าเราจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้แต่ถ้ามันไม่ได้ถึงขนาดนั้นแล้วพัฒนาการของเขาดีขึ้นนะคะ คีย์อันนี้ก็คือแบบต้องแบบ <laughs> ประคองกันจริงๆอะเนาะประคองให้ผ่านพ้นไปกันให้ได้จับมือกันให้แน่นๆนะคะช่วงนี้ ให้รับรู้เอาไว้ก่อนเนาะว่าเขาก็ตั้งใจดี เพื่อที่จะทำสิ่งนี้เพื่อเราแหละค่ะแต่แบบ ไอ้ความคาดหวังหรือความที่เราต้องการอะมันอาจจะไม่แมทหรือมันอาจจะไม่เร็วเท่าที่เราต้องการอะก็อย่าเพิ่งทำลายน้ำใจคนที่กำลังกลับตัวเลยก็แล้วกันนะคะถ้าคิดว่าจะให้โอกาสเขากลับตัวเนาะ ก็ลองดูว่า เงื่อนไขเป็นยังไงบ้างเราไหวแค่ไหนเขาไหวแค่ไหนและเขาดีขึ้นไหมนะคะแต่ให้รู้ว่าเขาตั้งใจมากๆเลยที่จะเปลี่ยนแปลงที่จะทำมันให้ดีขึ้นนะคะแต่ว่า เราทั้งเราทั้งเขาอะค่ะต้องมีความเข้มแข็งแข็งแรงทางใจพอสมควรเลยจะต้องจับมือและผ่านไปได้ด้วยกันนะคะเพราะว่า คนรักกันก็มีสองคนนะเนาะถ้าไม่ทำเพื่อกันนะอีกคนนึงทำอยู่ข้างเดียวค่ะหลุดแน่นอน เรียบร้อยแน่นอนนะคะมันต้องช่วยกันประคองกันไปทั้งสองคนเลยนะคะเป็นกำลังใจให้นะสำหรับใครที่ได้เซตนี้นะคะ ขอบคุณที่รับฟังนะรับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสุขกายสุขใจนะบ๊ายบายค่ะ